ก็มาที่พลังงานนะครับผมสั้นๆนิดเดียวก็คือเมื่อวานทางรม.พลังงานก็ยืนยันนะครับเรื่องกฎหมายการคุมราคาน้ำมันนะจริงเรื่องนี้เล่าให้ฟังแบบนี้ว่ามันเป็นเรื่องเดิมที่มีมาตลอดนั่นแหละแต่พอ ท่านกลับมาดำรงตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคุณพีรพันธ์ก็ยังมีการยืนยันเรื่องนี้อยู่นะครับ ง่ายๆเลยก็คือว่าราคาน้ำมันต่อจากนี้อยากจะคุมแบบแน่นขึ้นนะครับก็คือว่า ก็จะไปดูต้นทุนของฝั่งโรงกลั่นนั่นแหละว่าเท่าไหร่นะครับก็จะไปศึกษาหากันดูนะครับแล้วก็คิดเป็นลักษณะของ cost plus นะครับตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็ราคาน้ำมันที่บอกว่าปรับกันทุกวันอย่างเงี้ยตายผู้ประกอบการเนี่ยปรับราคากันไม่ทันนะครับดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าปรับเดือนละครั้งก็พอนะครับแต่กลไกต้องบอกภาพว่าจริงๆถ้ามีเวลาผมคุยให้ฟังนะครับมันมีหลายกลไกเหมือนกันที่ทำแบบนี้ได้นะครับแต่ถามว่าจุดลบเลยจุดลบของเรื่องนี้ เราตอนนี้โลกของเรามัน globalization มากขึ้นนะครับเราอยู่ในโลกของทุนนิยมนะครับดังนั้นเนี่ยการไป regulate อะไรที่มันเข้มงวดจนเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยไม่ได้มองบวกมากนักนะครับกับฝั่งของพวกสถานีบริการน้ำมันหรือแม้แต่โรงกลั่นก็ดีนะครับก็ประเด็นเรื่องนี้จนกว่าจะมีแนวทางที่ในเชิงรายละเอียดที่ชัดเจนยังเป็น overhang กับพวกโรงกลั่นหรือพวกปั๊มอยู่นะครับระยะสั้นกลุ่มเหล่านี้ให้หลบๆไปก่อนนะครับแล้วมีจิตวิทยาลบราคาน้ำมันนี้ลงด้วยนะครับข้อสรุปเร็วๆของพลังงานประมาณนี้ครับพี่อาทิตย์